ฮัลโหลเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้ว คือ ตอนนี้ คือพอดีว่ายุ่ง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 นิดนึงเนื่องจากทำงานนั่นเอง ตอนนี้มา ฝึกงานที่อเมริกา เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปี ปี 2016อะมา internship แต่ปี 2015 ปีที่แล้วไป work and travel นั่นเอง คือวันนี้ จะมาพูดถึงข้อแตกต่างระหว่าง internship กับ work and travel ว่ามันแตกต่างกันยังไง หลายคนก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันแตกต่างมากน้อยกันแค่ไหนอะไรเงี้ย คือหลังจากที่เวทมาอยู่ที่เนี่ยมาเป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือน เวทก็พอจะรู้บ้างว่า เออข้อแตกต่างตอนที่ไป work and travel ปีที่แล้วที่ South Dakota กับปีเนี้ยที่ Nashville Tennessee เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นอะมาเกริ่นกันก่อนว่าเวทมาฝึกงานอะไร โอเคไหมเออ คือปีนี้ไม่ใช่หรอก คือปีนี้มาฝึกงาน มาโครงการเหมือนกันแหละ คือปีนี้มาฝึกงานที่ Nashville ในตำแหน่งของ มาฝึกงานที่โรงแรม คือตอนที่สมัครอ๋อต้องบอกก่อนว่าตอนที่สมัครอะเวทสมัครมาเป็น busser and runner ซึ่ง ตอนที่สมัครเป็น busser กับ runner แต่ตอนที่มาถึงที่ทำงานจริงๆอะเขาเปลี่ยนงานให้เฉยเลย เขาเปลี่ยนให้มาเป็น hosting ซึ่งเป็นพวกพนักงานต้อนรับที่อยู่หน้าห้องอาหารนะคือแบบ ที่ตอแหลอยู่หน้าห้องอาหารนะเออ คือแบบยืนแล้วแบบ คือแบบยืนแล้วก็ greeting แขกอะไรเงี้ย คือตอนแรกอะทำ busser กับ runner ได้ประมาณเดือน2เดือน แล้วเขาเห็นความตอแหลไงเขาเห็นเอสเป็นคนตอแหลไงเขามันล้อเล่นเขาก็เลยแบบไม่ใช่หรอกคืออะไรเขาเออเขาไม่รู้คือไม่ได้ถามเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากมาเปลี่ยนให้อย่างเงี้ยแต่เขาเปลี่ยนให้มาเป็น hosting ซึ่งเออเป็นก็เป็นอย่างเงี้ยคือเขามาเปลี่ยนให้เป็น hosting แต่เหนื่อยนิดนึงคือต้องยิ้ม8ชั่วโมง คือต้องยิ้มแบบ ยิ้ม <laughs> ยิ้มแบบ8ชั่วโมง ยิ้มตลอดทั้งวันเลย ยิ้มจนกรามเนี่ยปวดไปหมดแบบ คือยิ้ม คือ ทักทายแขก และแขกข้างบนมันเป็นพวกแขกตอแหลแขกแบบแขกไฮโซแขกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นไปทำงานใน rooftop ที่บนมันเป็นบาร์รีสอร์ทใน hotel ซึ่งชื่อว่า Thompson Hotel ซึ่งเวททำในจุดนั้น เออไปทำอยู่ข้างบนนั่นแหละ ที่เวทจะมาพูดใช่ไหมคือ work and travel กับ internship ใช่ไหมมันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยคือ work and travel เนี่ยมัน ใช้เงินน้อย ตอนที่เวสสมัครมามันไม่ถึงแสน มันไม่ถึงแสน แต่ internship เนี่ยที่ ปีเนี้ยมันประมาณแสนกว่าค่าสมัครมันแสนกว่านี่คือรวมหมดแล้วนะ คือรวมทุกอย่างละวีซ่าหรือพวก อะไรเงี้ยเกือบถ้ารวมทั้งหมด ถ้าพวกวีซ่ารวมค่า plane tickets รวมทั้งหมดแล้วอะเกือบ200,000เหมือนกันอะคือรวมทั้งหมดเลย คือยังไม่รวมกับ pocket money นะนี่หมายถึงว่าค่าสมัครเฉยๆ แต่ตอนปีที่แล้วมันจะ ใช้แค่ถ้ารวมทั้งหมดปีที่แล้วถ้า work and travel มันจะใช้ประมาณแสนกว่าๆแต่อันเนี้ยมันเกือบ200,000แต่คิดดูมันเป็นระยะเวลาประมาณ1 ปีใช่ไหมมัน เราสามารถทำได้1 ปีอะไรเงี้ยแต่ปีที่แล้วมัน4 เดือนไงเออเนื้ออ่ะเห็นข้อแตกต่างแล้วใช่ไหมคือระยะเวลานั่นเอง work and travel ประมาณ 4 เดือนอะไรเงี้ยตอนที่เวทไปอันนี้คือเอาประสบการณ์ที่เวทเจอนะคือไม่ได้รวมกับ ที่คนอื่นเจอนะคือที่เวทเจอที่เวทเห็นความแตกต่างระหว่างสองอันนะมันแตกต่างกันยังไง คือ ครั้งก่อนคือ work and travel เนี่ย4 เดือนใช้เงินน้อย แต่ปีเนี้ยมา internship ใช้เงินเยอะหน่อย แล้วก็ระยะเวลาก็จะนานขึ้น1 ปี แล้วก็ เมืองอีกอย่างหนึ่งที่เวทเจอเมืองจะแตกต่างมาก ปีเนี้ยมาที่ Nashville Tennessee เป็นเมืองที่ มันเป็นเมือง ประชากร 5 ล้านคน แต่ มันเขาบอกไงดีมันกำลังเป็นเมืองที่เจริญเติบโต แต่มันไม่ได้ใหญ่เหมือนพวกชิคาโกหรือพวกซีแอตเทิลหรือพวกนิวยอร์กหรือแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นเมืองที่แบบ กำลังเจริญเติบโตมันตึกใหม่แบบผุดขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออมันเป็นเมืองใหม่ที่สำหรับพวกที่มา แบบจะมา internship หรือมาทำงานหรือมาอะไรเงี้ยที่เนี่ยรุ่งมาก เพราะว่า ประชากร คนแบบ new generation ยัง move มายังไม่เยอะอ่ะเออดังนั้นแบบงานอะไรก็ยังจะพอมีอยู่อะไรเงี้ย ตอนที่ไปทำงานอ่ะมา internship อะเขาจะดูว่า มันดูเหมือนกับทำงานจริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้โอเราเหมือนพวก work and travel อ่ะ พวก work and travel นี่ยังเป็นแบบพวก student พวกที่ยังอายุยังน้อยอยู่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมัน internship มันเหมือนกับ การทำงานจริงๆอ่ะที่ไม่ได้เขาไม่ได้ทนุถนอมเราหรือแบบ ประนีประนอมคือถ้าทำผิดก็คือผิดแบบด่าด่าด่าแบบโดนไล่ออกอะไรเงี้ยคือเพื่อนเบสก็เจอมาแล้วอะไรเงี้ยแบบไล่ออกเพราะว่าไปสูบบุหรี่หรือ สูบบุหรี่เขาเพราะว่าโรงแรมเขาไม่ให้สูบบุหรี่ไง อันเนี้ยน่าจะสูบหลายครั้งอยู่มั้งแล้วก็แบบโดนไล่ออกอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกับ work and travel นั่นแหละ แต่มัน มันคล้ายๆแต่มันก็ยังมีความต่าง มันบอกไม่ถูกอะแต่ที่บอกเวทบอกไปมันก็มี 3-4 ข้อแล้วใช่ไหมประมาณ 3-4 ข้อใช่ไหมที่บอกไปไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ internship ต่อดีกว่า อันนี้หมดไปแล้วนะคือเรื่องของความข้อแตกต่างระหว่าง internship กับ work and travel แต่ตอนนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ หลายคนคงอยากจะรู้ว่าแบบ เฮ้ยมายังไงแล้วสมัครยังไงหรอแล้วอะไรยังไง เหมือน work and travel ไหมอะไรเงี้ยคือ process อะเหมือนกันหมดเลยคือ process เหมือนกันหมดเลย เหลือแต่แตกของเวทแตกต่างปีนี้แตกต่างกันตรงที่ว่า interview เนี่ยเขาจะ interview ที่กรุงเทพเวทต้องตอนปีที่แล้วเวท interview ผ่าน Skype แต่ปีเนี้ยปีที่มาเนี่ยคือ interview ผ่าน ต้องไปที่กรุงเทพอะคือผ่านเอเจนซี่เหมือนกันคือต้องไปตึกเอเจนซี่แล้ว interview job เอาแล้วเขาก็จะมีบริษัทหลายๆบริษัทมา interview แล้วทีเนี้ย เขาจะ fix ว่าให้เราอะไป interview ในบริษัทไหนแล้วทีเนี้ยถ้าเราไป interview บริษัทนั้นแล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ เราถึงจะไป interview ที่บริษัทอื่นแต่เนี่ย เวทได้ interview อันแรกแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าเออ I accept you นะ I รับ you นะแต่ถ้า you ไป interview กับบริษัทอื่น I จะไม่รับแล้วนะถ้าเกิด you ไม่ได้ที่ต่อไปแล้ว I จะไม่รับแล้วนะอะไรเงี้ยเบนก็เลยคิดว่ามันเสี่ยงที่แบบว่าเวลาไป interview ที่บริษัทอื่นแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาแล้ว ก็คือไม่ได้ก็คือเสียกับเสียก็คืออย่างน้อยอันแรกอะ เห็นว่าเออไป Nashville ก็ เป็นเมืองใหม่เป็นเมืองใหญ่ด้วยน่าจะสนุกมั้งเป็นโรงแรมด้วยใหม่ด้วยอะไรเงี้ยเออก็ลองทำดูมันก็โอเคอ่ะมันก็แบบ มันก็โอเคคือสนุกดี ก็รวมๆแล้วก็สนุกอ่ะอยู่ใน Nashville เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาพูดมากกว่านี้จะเปิดเมืองให้ดูจะเปิดอพาร์ตเมนต์ให้ดูแล้วจะมาดูถึงความแซ่บถึงความแบบ ว่าเกิดการดราม่าขึ้นในบริษัทแล้วแบบเกิดการดราม่าขึ้นในบริษัทแล้วเกิดแบบ อะไรหลายๆอย่างจะให้ดูเมืองจะถ่ายเมืองให้ดูจะแบบ ดูว่าอาหารการกินกินอยู่ยังไงอะไรเงี้ยจะพยายามทำคลิปออกมา น่าจะเร็วๆนี้เดี๋ยวปล่อยออกมาให้ดูกัน ตอนนี้ไปละบาย